ขั้นตอนในการทำปุ๋ยไส้เดือนนะครับ ก็จะมาตรวจเช็คกันก่อนว่า tower ไหนเริ่มพอที่จะใช้ได้แล้ว แบบนี้ก็ยัง ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ อันนี้โอเค เริ่มที่จะ ได้ละ แบบนี้ก็เริ่มพอได้สังเกตว่ามันจะเป็นขุยๆนะครับ ไส้เดือนขึ้นมาหน่อย
จับลงล่างไหมอะ
หลังจากที่ผ่านไปสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยไส้เดือนออกมานะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ละเอียดพอ เราก็ต้องนำมาล่อนนะครับ เพื่อแยกกากที่ยัง ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็แยกตัวอ่อนกลับไปเลี้ยงใหม่ด้วยนะครับ โดยการใช้ตะแกรงขนาดประมาณสัก 1 มิลลิเมตรล่อน นะครับ มือล่อนยิ้มหน่อย นะฮะ แล้วก็ โอเค จะได้เป็น มูลที่ละเอียดจริงๆแบบนี้นะครับ จะเบามาก ส่วนนี้คือมูลที่ ยังมีโมเลกุลใหญ่อยู่ แล้วก็จะมีตัวอ่อนติดอยู่ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำพวกนี้กลับไปเลี้ยงในรังไส้เดือนใหม่